ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่ก็ลองลองทดลองไลฟ์สดดูนะครับเพิ่งทำครั้งแรก
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่าน นะครับ นี่ก็ลองลองทดลองไลฟ์สดดูนะครับเพิ่งทำครั้งแรก
ก็ยังไงก็ฝาก ขอคำแนะนำด้วยนะครับ เพิ่งทดลองเห็นเพื่อนๆเขา ไลฟ์สดนะครับในช่อง YouTube นะครับ ก็อยากจะทำบ้าง นะครับ ก็ยังไงก็มีข้อแนะนำนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณ เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ท่านที่ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับช่อง YouTube อธิภัทร นนทะภานะครับ ก็ลองลองดู นะครับ ก็ขออนุญาตลองแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไม่เคยครั้งแรกนะครับในการทดลอง ทดลองไลฟ์สดดูก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านที่ เข้ามารับชมติดตามรับชมช่อง YouTube อธิภัทร นนทะภา นะครับ ยังไงเราก็มาเติมกำลังใจนะครับ ให้กันและกันนะครับ ช่วงนี้มีเวลาว่างแป๊บหนึ่ง ก็ทดลองนะครับ ทดลองดูยังไงก็ฝาก ชี้แนะชี้นำด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังว่างๆจะทดลองนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องอธิภัทร นนทะภานะครับ เป็นกำลังใจเติมใจให้กันและกันนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ทดลองดูครับ ยังไม่เคย <laughs> ลองลองครั้งแรกครับ ครั้งแรก โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับ ก็มีคำแนะนำอะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ปิดยังไงเนาะนี่เนาะ เป็นยังไงเป็นยังไง